ตอนนี้เราก็อยู่กับ <laughs> นักศึกษาปริญญาเอกที่จบแล้วด้วยนะคะ จาก Michigan State ซึ่งอ่าเขาจะเป็นใครก็เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเองนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ Gift ชุติการค่ะ จบมาสาย ดีกรีชื่อว่า Doctor of Musical Arts in Music Performance เราเรียนมาทาง Piano Performance Classical Piano Performance โดยเฉพาะค่ะ
อ๋ออ่าอยากรู้ว่าก่อนก่อนหน้าที่จะมาเรียนปริญญาเอก อันนี้ Gift เรียนอะไรมาบ้างนะคะ
ก่อนหน้าที่จะมาเรียนปริญญาเอก คือเราเรียนสายเปียโนเป็นหลักมาตลอดเลย ตั้งแต่ปตรีปโท แล้วก็มาปเอกก็มาต่อสายเปียโนเหมือนกันค่ะ คือปตรีเรียน Piano Performance ที่ Ithaca College อยู่เมืองเดียว เป็นเป็น college เล็กๆที่อยู่เมืองเดียวกับมหาวิทยาลัยคอร์เนล แล้วก็ปโทมาเรียนที่
อ๋อ
Northwestern University อยู่แถวแถวเอวันสตันชิคาโก ใช่ แต่ว่าตอนปโทเรียนสาย Piano Performance and Pedagogy ก็คือมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องสอนเข้ามาเพิ่มด้วยนอกจากสายแสดง ส่วนปอเอกก็เรียน Piano Performance อย่างเดียว
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คืออืมคือเราอะมาสายนี้ตั้งแต่ตอนอยู่ไทยแล้วว่าแบบตอนเด็กๆแม่ให้เรียนเปียโน เพราะว่าเหมือนเขาก็อยากให้เรามีกิจกรรมเสริมทำอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ก็ให้เรียนมาแล้วพอเรียนเปียโนแล้วทำแบบค่อนข้างจริงจังนิดนึง มีการแบบไปสอบเกรดไปส่งแข่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมาเรื่อยๆ แล้วส่วนตัวก็ค่อนข้างที่จะเอ่อได้รับโอกาสในชีวิตจากการเรียนเปียโนนะ เพราะว่าเมื่อเมื่อก่อนน่ะก็คือเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็เรียนโรงเรียนเอกชนโรงเรียนรัฐ แล้วทีนี้พอเราเรียนเปียโนแล้วก็มีพวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะใบ certificate นู่นนี่นั่นสอบเกรดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพวกโรงเรียนนานาชาติในกรุงเทพที่เปิดรับแบบนักเรียนทุนดนตรี เออแล้วแม่เราอ่ะก็เลยให้ไปสอบ ให้ไปสอบที่โรงเรียนนานาชาติ เออเราสอบที่ Shrewsbury International School ก็คือมีไปแบบออดิชั่นเล่นเปียโนเล่นไวโอลิน แล้วก็สอบทำข้อสอบสอบเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ย ก็เลยได้รับเป็นนักเรียนทุนคือ จ่ายค่าเทอมแค่ส่วนเดียว แทนที่จะจ่ายค่าเทอมทั้งหมดโรงเรียนก็ให้ทุน แล้วก็ถือว่าแบบเป็นนักเรียนดนตรีเขาก็รับเราเข้ามาแล้วเขาก็แบบให้เราทำกิจกรรมดนตรีในโรงเรียนเหมือนช่วยโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นโอกาสหนึ่งเพราะว่าถามเรา ถ้า ด้วยค่าเทอมปกติของโรงเรียนนานาชาติอย่างเงี้ยครอบครัวเราจ่ายไม่ไหวอยู่แล้ว แต่พอเราได้รับโอกาสเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสามารถไปเรียนในที่แบบนั้นได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยมาต่อยอดจากการมาเรียนปตรีโทเอกเพราะว่าส่วนตัวถ้ามาเรียนที่อเมริกาแล้วต้องจ่ายค่าเทอมแบบเต็มจำนวน ก็คิดว่าทางครอบครัวก็อาจจะหนักอยู่แต่เราก็สอบ สมัครแล้วขอทุนจากทางมหาลัยด้วยก็จะได้รับแบบว่าบางส่วนบ้างเต็มจำนวนบ้างแล้วแต่แต่อย่างของปอเอกเนี่ยก็คือได้รับแบบเต็มจำนวนแล้วก็ได้ ที เอ ก็คือได้เงินเดือนสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำมาเรื่อยๆเพราะว่ามันเหมือนเป็นสายที่แบบทำมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะแล้วอ่าตอนนี้ก็เลยอยากรู้ว่าแล้วโปรเจกต์ปอเอกเนี่ยค่ะดด้านเปียโนอันนี้คือเป็นเรื่องอะไรเหรอคะหัวข้ออะไรแล้วก็ทำยังไงอะค่ะ แบบเพราะไม่เคยไม่เคยเจอคนที่เรียนดนตรีในระดับปริญญาเอกมาก่อน
อ๋อ
เป็นครั้งแรกตื่นเต้นมาก
อ๋อจริงๆมีมีประมาณนึงเลยนะคะที่เมืองไทยอะคนไทยที่เรียนด้านนี้ มีมีเยอะประมาณนึงเลยคืออันนี้ขออธิบายก่อนว่าเอ่อปอเอกอ่ะมันก็จะมีหลายแบบ แล้วทางดนตรีอ่ะถ้าแบ่งเป็นแบบว่าคร่าวๆเราว่ามีสองแบบคือ DMA ที่เราทำคือ Doctor of Musical Arts กับอีกแบบหนึ่งที่เป็น พี เอช ดี ก็คือ Doctor of Philosophy ใช่ ถ้าเป็นสาย พี เอช ดี เนี่ยจะเป็นสายทำวิจัย เป็นหลัก ทำแบบงานวิชาการ เขียนงานแล้วก็แบบทำ วิจัยทางด้านดนตรีในเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบเป็นหลักเลย แต่ว่าด้านที่เราเรียนอ่ะมันเป็นสายการแสดง ก็คืองานวิจัยงานวิชาการอ่ะ ก็มีบ้างแต่เป็นส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับเอ่อ requirement เกี่ยวกับการแสดงที่ต้องทำ ใช่ค่ะก็คืออย่างเราอย่างเงี้ย requirement ของเรา ต้องเล่นแสดง recital ห้าครั้ง ใน ห้าครั้งก่อนกว่าก่อนที่จะจบแต่ละครั้งก็คือหนึ่งชั่วโมงเต็ม
อืม
ใช่ก็คือสามครั้งน่ะเป็นการแสดงเดี่ยวเปียโนหนึ่งชั่วโมงเต็ม เออค่ะแล้วก็ครั้งหนึ่งอ่ะเป็นการเล่นกับคนอื่น ส่วนครั้งสุดท้ายเป็นการแสดงครึ่งหนึ่งแล้วก็เลคเชอร์ครึ่งหนึ่งในหัวข้อแบบว่าหัวข้อ research อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ก็จะแตกต่างจากสาย พี เอช ดี ที่เขาเน้นเขียนเน้นทำเรื่องวิชาการเป็นหลัก
อืม อันนี้ก็คือก็คือหลักๆก็คือเน้นเป็นแสดงแล้วคือการแสดงนี่คือต้องคิดเองทั้งหมดเลยไหมคะแบบคิดดนตรีขึ้นมาเองอะไรอย่างนี้เลยไหมหรือว่า
อืม ก็ไม่ค่ะ <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่เราไม่ค่อยไม่ชอบนะส่วนตัวเพราะเราเราอ่ะเรียนสายดนตรีคลาสสิกไง
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งพอเป็นดนตรีคลาสสิกอ่ะมันจะเป็นการเล่น เพลงที่คนอื่นแต่งมาแล้ว แล้วก็เป็นแบบดนตรีเอ่อคลาสสิกตะวันตกที่มันจะแบบมีแบบแผนว่าแบบจะต้องตีความแบบนี้เล่นแบบนี้มันมันมีแบบแผนค่อนข้างชัดเจนเอ่อ
อืม
ถ้าถามเรานะ <laughs> ส่วนตัวเราคิดว่าดนตรีแบบนี้มันไม่ค่อยเปิดช่องให้ให้ให้นักดนตรีหรือ artist อะมีช่องในการในการเป็นครีเอทีฟหรือว่าเป็นตัวของตัวเอง
สร้างสรรค์ขึ้นมาใช่ไหม
มากเท่าไหร่ใช่ใช่คือไม่ได้ไม่ได้คือถามว่าสร้างสรรค์ไหมเราก็สร้างสรรค์ได้คือเราเราตีความเพลงในแบบที่โอเคเขาอาจจะมีแบบแผนมาอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังเล่นได้หลายแบบเรายังสามารถใส่ความเป็นตัวเองของเราลงไปในเพลงได้แต่มันไม่ได้มากพอไงมันมีแบบ
อืม อืม
มันมีสิ่งที่เหมือนคนในวงการหรือผู้ฟังเขาต้องการจะได้ยินอย่างเงี้ยอย่างเช่นนะ <laughs> อย่างเช่นการแบบว่าขึ้นไปแสดงบนเวทีใช่ไหมคะสมมุติว่าเราไปดูคอนเสิร์ตเปียโนคลาสสิกอย่างเงี้ยคนดูก็จะคาดหวังว่าให้นัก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 เปียโนแต่งตัวเรียบร้อยถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบใส่เดรสหรือจะไม่ใส่เดรสก็ได้แต่แบบแต่งตัวแบบเรียบร้อยแบบเรียบร้อยอ่ะคือสมมุติถ้าเราใส่ยีนขึ้นไปเล่นเปียโนอย่างเงี้ยทุกคนจะมองว่าแบบเอ้าทำไมเราไม่ respect คนดูไม่ respect สถานที่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรามองว่าแบบสมมุติเราไปนึกถึงคอนเสิร์ตแบบร็อกหรือคอนเสิร์ตแบบเออศิลปินป๊อปคนอื่นแบบเลดี้กาก้าอะไรเงี้ยคือเขาสามารถจะแบบแต่งตัวยังไงก็ได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วเขาก็เป็นตัวของตัวเองแล้วแบบว่าคนดูจะไม่มาแบบจ้าว่าแบบโอ๊ยอีนี่แบบว่าใส่ชุดแบบว่าไม่เรียบร้อยอะไรไม่ไม่ respect คนดูอะไรเงี้ยมันจะมีประเด็นส่วนตัวคือเจอเรื่องแบบนี้ด้วยอย่างเช่นเราเราเคยเล่น recital อันนึงแล้วเราก็แค่ไม่ได้แต่งตัวตาม pattern คือเราใส่แบบเสื้อสีแดงแต่ว่าก็แขนยาวแล้วก็กางเกงดำกางเกงยาวดำแล้วก็แบบรองเท้าสีครีมปกติแต่ครูเหรอครูคนหนึ่งอะมาบอกว่าแบบเราแต่งตัวแบบว่าไม่
อืม
formal not formal enough อะไรเงี้ย
อืม
เหมือนแบบทำไมยังไม่ใส่ให้มันคุมโทนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งเราก็งงว่าแบบอ้าวแบบแค่นี้ก็ไม่ได้หรอแบบเออคือนี่มันเป็นโรงเรียนศิลปะนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงแค่แค่จะใส่เสื้อให้มันแสดงความเป็นตัวเองเป็น artist ก็อย่างนี้ก็ไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคืออันนี้อันนี้มันก็เป็นประสบการณ์ของเราเองนะแบบคนอื่นอาจจะแบบไม่ได้เจอแบบนี้หรือว่าเออคนอื่นที่มาเรียนที่นี่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์แบบนี้หรือว่าโรงเรียนอื่นอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราพูดแทนคนอื่นไม่ได้ใช่แต่ว่าก็สาย
อืม
Piano Performance ก็จะประมาณนั้นเรียนดนตรีคลาสสิกอ่าแสดงดนตรีคลาสสิกแล้วก็เรียนจบไปเพื่อสอนสอนเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณ แล้วที่
แล้วเป็นนักเปียโน
บอกว่า จะมีมีส่วนที่เป็น research นิดหน่อยใน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือทำยังไงคะแบบเป็นเรื่องอะไร research
ปกติแล้วอ่ะคนที่ทำสายเราอ่ะเขาก็จะทำ research ที่เกี่ยวกับเพลงเปียโน แล้วมหาลัยเดี๋ยวนี้ส่วนมากเขาจะไม่ได้ strict ว่าอ๋อจะต้องเป็นเพลงคลาสสิกอย่างเดียวบางคนก็จะทำเพลงเกี่ยวกับแบบเพลงจีนเพลงนักแต่งเพลงเกี่ยวกับประเทศเอ่อที่มาจากประเทศตัวเองหรือเอ่อนักแต่งเพลงรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากคนที่เรียนเปียโนก็จะทำเพลงเปียโน เกี่ยวแบบว่าอาจจะเอ่อ analyze เพลงเพื่อดูว่า เพลงนี้มันแต่งมาในบริบทสังคมแบบไหนสื่อถึงอะไรหรือว่ามีการมีวิธีการแต่งที่น่าสนใจในแนวทางไหนบ้างหรือว่าแบบว่า analyze ว่าเพลงเนี้ย เอ่อ ใช้เทคนิคการเล่นเปียโนแบบไหนบ้างบลาบลาบลาส่วนมากมันจะเป็นแบบนั้น แต่ส่วนตัวคือเราอะอยากจะทำเรื่องที่มันคือความสนใจเรามันไปนอกเหนือ มากกว่าเพลงแบบเปียโน เออเราก็เลยเลือกทำเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อเพลงกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการเมืองไทย
โอ
เออ้ ใช่ คือทำตั้งแต่แบบว่า analyze เลือกเพลงมาชุดหนึ่งที่แบบว่าถูกใช้เยอะในสังคมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกใช้ในโรงเรียนในโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ดูว่าเพลงเนี้ยในตอนที่มันถูกแต่ง จนถึงแบบการใช้งาน แล้วก็การที่แบบสังคมตอบรับเพลงนี้ยังไงบลาบลาบลาตั้งแต่ตอนที่ถูกแต่งมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันสะท้อน เอ่อความเปลี่ยนแปลงทางสังคมการเมืองประวัติศาสตร์ไทยยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ อ่าดูว่าแบบ เนี่ยเพลงนี้มันถูกใช้งานแบบนี้ คนดูคนฟังมี reaction แบบนี้ช่วงเวลานี้ของสังคมแล้วก็พอเปลี่ยนไปเอ่อพอแบบว่าเปลี่ยนยุคสมัยก็แบบ reaction ของคนก็ต่อเพลงก็เปลี่ยนไปมีการใช้ที่หลากหลายขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันสื่อถึงอะไรบ้างใช่อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่เราทำ
น่าสนใจมากเลย ก็คือดูส่วนดูถึง reaction ของคนก็คือดูจากในโซเชียลมีเดียอะไรพวกนั้นเหรอคะ
ใช่มีด้วยค่ะ part part สุดท้ายจะเป็น part แบบว่าปัจจุบัน ยุคปัจจุบันมันก็จะดู
อืม
ใช้โซเชียลมีเดียเยอะเพราะว่ามันเป็นสื่อที่แบบ คนแบบ ใช้แชร์แล้วก็ใช้ react อืม
อืม
ต่อต่อเพลงหรือต่อเหตุการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
เออถ้านอกนอกจากที่คนคนที่เรียนจบไปนอกจากไปแบบว่าเป็นคนสอนเปียโนมีอาชีพอื่นที่เป็นไปได้อีกไหมคะ
ก็ทำได้หลายอย่างนะคะที่เกี่ยวกับดนตรีแต่อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับแบบประสบการณ์ของตัวแต่ละบุคคลด้วยว่าระหว่างเรียนอ่ะเขาเขาเขามีประสบการณ์การทำงานหรือความสนใจในด้านไหนบ้างบางคนก็อาจจะแบบไปทางทำธุรกิจดนตรี เปิดโรงเรียนสอนดนตรีหรือว่าทำธุรกิจดนตรีในด้านอื่นๆบางคนก็มีว่าเรียนเปียโนตอนปอตรีเสร็จแล้วก็ไปทำเกี่ยวกับแบบทำห้องอัด เอ่อไปเป็น sound engineer หรือบางคนก็ไปสายทำเกี่ยวกับอ่า musical theater อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นไปได้อ่าหลายแบบขึ้นอยู่กับความสนใจแล้วก็ประสบการณ์ของของแต่ละคนว่าว่าแบบว่าเรียนมาแล้วนอกจากเรียนเปียโนเนี่ยแบบไปโฟกัส เอ่อ ไปโฟกัส ด้านไหนของดนตรีอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเอ่ออาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมในปัจจุบันเรียกว่า collaborative pianist ก็คือนักเปียโนที่เล่นให้เครื่องดนตรีอื่นหรือเล่นกับคนอื่นอย่างเช่นบางทีเราเอ่อไปดูคอนเสิร์ตแบบว่าคอรัสอย่างเงี้ยก็บางทีจะมีนักเปียโนเล่นไฮหรือแบบนักเล่นให้นักไวโอลินเล่นให้นักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาชีพนี้ก็เป็นที่ที่ต้องการเยอะในปัจจุบันเหมือนกัน ใช่ หรือว่าแบบเป็นครูมหาลัยสอนข้างนอกสอน private ประมาณนั้นค่ะ
ก็ก็ได้เหมือนก็ก็คือได้ไปได้ในทุกแขนงที่แบบมีดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องพูดอย่างนั้นได้ไหมคะ ก็ประ
ได้ค่ะแต่เราว่ามันมันคือมันขึ้นอยู่กับแบบ ประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยเพราะว่า เอ่อต้องส่วนตัวนะคือเราคิดว่าแบบ ระบบของมหาลัยส่วนใหญ่อะมันไม่ได้ train ให้คนที่เรียนสายเนี้ย well versed เท่าไหร่ไง เหมือนแบบว่า curriculum ของมหาลัยอ่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบ เรียน classical music analyze classical music เรียน music เรียนทฤษฎีดนตรีเรียนประวัติศาสตร์ดนตรีคลาสสิกเอ่อเรียนแล้วก็เรียนเปียโนเรียนการเล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนใหญ่มันจะเน้นแบบนี้เป็นหลักแต่ว่าแต่ว่าความสนใจของแต่ละคนอ่ะมันก็สามารถทำให้เราแบบว่าอ่ะลงวิชาเลือกหรือว่าไปทำ internship เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่าไปเล่นนอกมหาลัยคือ ซึ่งซึ่งมันก็แบบ ไอประสบการณ์ส่วนตัวหรือความสนใจส่วนตัวเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำให้เราไปสายอาชีพอื่นๆได้ที่เกี่ยวกับดนตรีนอกเหนือจากอะไรที่มีเปียโนเป็น center อะไรเงี้ยแต่มันคือแล้วแต่ว่าแต่ละคนแบบทำอะไรมาบ้างระหว่างตอนที่เราเรียนอยู่
กิฟได้ไปทำ intern ที่ไหนมาบ้างไหมคะหรือว่าได้ลงวิชาเลือกอะไรอื่นๆที่ไม่ใช่เปียโนบ้างหรือเปล่า
จะบอกว่าน้อยมากคือที่เราทำอ่ะ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่คือเราก็ ที่ทำนอกเหนือจาก นอกเหนือจากที่เรียนในมหาลัยก็คือสอนเปียโน ใช่สอนเปียโนข้างนอกสอนเปียโน private ถ้าทำเยอะๆจะเป็นช่วงตอนปอตรีค่ะเพราะปอตรีอ่ะ curriculum เราเรียนใน college คืออันนี้มันก็จะมีความแตกต่างอีกมันจะเป็นแบบ college university กับเออเขาเรียกว่า conservatory หรือ music school ถ้าเป็นแบบ conservatory หรือ music school อย่างเงี้ยมันจะ ค่อนข้างที่จะเป็นมิวเป็นการเรียนเกี่ยวกับแบบดนตรีส่วนใหญ่เลยเน้นดนตรีเป็นหลักเน้นซ้อมเป็นหลักแต่ถ้าคนที่ไปเรียนสายดนตรีในมหาลัยใน university อย่างเงี้ยเขาก็จะมีเอ่อ requirement ว่าเราต้อง take course สายเอ่อ science สายนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งด้านหนึ่งที่เราสนใจก็คือเกี่ยวกับแบบ writing อะไรเงี้ยซึ่งเรา เอ่อ เริ่มทำด้านนั้นมา ตอนปอตรีคือไปลงเรียนคลาสแบบ creative writing อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็มีโอกาสได้แบบเขียนบ้างนิดหน่อยแบบว่าลงบล็อกลงพันทิปอะไรอย่างนี้ด้านนี้ก็เป็นแบบเป็นด้านที่เราสนใจอย่างหนึ่ง
สครูที่จบปริญญาเอกมาค่ะมันเป็น มันเป็นมันเป็นแบบไหนมันเป็นแบบซ้อมที่บอกหรือว่ามันเป็น มันคือ
เอามาเป็น university ค่ะ
เป็น university อ๋อ
ดีใช่ อืมแต่เราว่าโปรแกรมอะมันไม่ค่อย flexible เท่าไหร่โปรแกรมที่เราเรียนมา
อืม อืม
ไม่มีไม่ค่อยมีช่องให้แบบเลือกคลาส นอกเหนือจากที่เขาแบบเซตมาแล้วว่าควรจะเรียนแบบคือจะถามว่าไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกเลยก็ผิดนะสมมุติเขาบอกว่าคุณต้องมีเอ่อคุณต้องลงเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีมันก็จะมีทฤษฎีดนตรีหลายแบบมากๆให้เลือกว่าเราจะเลือกลงทฤษฎีดนตรีแบบด้านไหนทฤษฎีดนตรีเกี่ยวกับเอ่อเทคนิคที่เขาใช้กันในศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหรือทฤษฎีดนตรีแบบเอ่อเก่าหรือว่า ทำแบบว่า individual project มันก็มีหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเพียงแต่ว่านอกเหนือจาก requirement ที่มหาลัยเขาเซตมามันไม่ ได้ หลากหลายเท่าไหร่ซึ่งมันก็มันก็ make sense นะคะเพราะว่านี่มันก็คือแบบปอเอกแล้วอะเราควรจะแบบโฟกัสไปด้านแบบ piano performance อะไรอย่างเงี้ย
อยากอยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากมาเรียนด้านเปียโน performance ที่ที่ Michigan State ไหมคะ
เราคิดว่าถ้าคนที่ตัดสินใจจะเรียนปริญญาเอกด้านเปียโนก็น่าจะเป็นคนที่มีความต้องการ
อืม
ในการแบบ อยาก สอนเปียโนในมหาลัยหรืออยากเป็นนักเปียโนที่มี skill แบบว่าเอ่อ ค่อนข้างแบบว่าแน่นมากๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เอ่อคือเราคิดว่า purpose อะมันก็ชัดอยู่แล้วคนที่ต้องการเลือกที่จะมาเรียนสายนี้ในปอเอก เอ่อแล้วก็ curriculum อะมันก็ถูกออกแบบมาเพื่อเพื่อ purpose นั้น เพื่อทำให้นักดนตรีเป็นคนที่แบบเพื่อทำให้นักเปียโนเป็นคนที่มี skill เอ่อเกี่ยวกับการเล่นเปียโนเนี่ยมากที่สุดแล้วก็แบบว่าสามารถสอนในมหาลัยสอนคลาสวิชาการได้ด้วยหรือว่าแบบว่าเป็นอาจารย์ สอนเปียโนสอนเปียโนคลาสสิกสอนดนตรีคลาสสิกสอนทฤษฎีดนตรีอะไรอย่างนี้ได้ แต่ถ้าจะให้ฝากเหรอก็อาจจะแค่พูดว่าแบบ มันต้องมีความอึดนะ
อืมอืมอืม
เออเตรียมใจที่ที่จะอึดเพราะว่า เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าถึงเขาจะเน้น performance เป็นหลักซึ่งหมายความว่าเราต้องซ้อมเยอะ มีตั้งสี่มีต้องเล่น recital ตั้งสี่ห้าห้าอันเนี่ยกว่าเราที่จะจบอะค่ะก็คือแบบเกือบเกือบจะทุกปีนึง ปกติแล้วโปรแกรมเนี้ยจะเรียนประมาณ สามถึงสี่ ปี ก็หมายถึงว่าปีหนึ่งอะเล่นสอง หนึ่งถึงสอง recital ซึ่งมันเยอะมากๆ ก็คือจะต้องใช้เวลาซ้อมเยอะ แล้วก็ต้องเรียนวิเรียน take class ที่เป็นวิชาการด้วย เอ่อแล้วก็ถ้าคุณได้รับเอ่อ ที เอ อย่างเงี้ยคุณก็จะต้องทำงานสอนด้วย มันจะมีหลายทางแบบทำเรียนวิชาการอ่าน
อืม
paper สอนแล้วก็ซ้อมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีความแบบอึดประมาณนึง แล้วก็แบบแบ่งเวลาอะไรพวกนั้นใช่แต่ว่า นอกจากนั้นเราก็ว่าก็ไม่มีนะไม่มีอะไรที่ต้องแนะนำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเคค่ะ โอเคขอบคุณกิฟต์มากที่
ก็อ๋ออย่างอย่างเดียวก็คือ
อ๋อ
อย่างเดียวก็คืออยากจะให้แน่ใจว่า ว่าก่อนที่จะเรียนอ่ะคืออืมแน่ใจใน goal ของตัวเองว่าฉันอยากทำสายนี้เพราะอะไรฉัน คิดแผนตัวเองในอนาคตประมาณไหนอยากเป็นอะไร อ่าไม่ใช่ว่าเรียนแค่เพราะว่าแค่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณกิฟต์มากที่มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็มาเล่าเรื่องการเรียนเอ่อดนตรีคลาสสิกนะเรียน Piano Performance
ใช่